วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดี สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษา ในการสื่อสาร ซึ่งมีการสอบกลางภาคด้วยนะคะ ความจริงเรื่องนี้ครูเคยเอามาพูดแล้วแต่ครูจะเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ เพราะว่ามันเป็นการสอบนักเรียนจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะ ทักษะในการสื่อสารนะคะ มันก็มันรวมทั้งการพูดการเขียนด้วยนะ แล้วก็รวมทั้งการฟังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ฟังเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาจะพูดพูดเรื่องอะไร เรามาดูก่อนนะคะ ทักษะในการสื่อสารก็จะต้องมี ในเรื่องของความคิด คือเราจะต้องพูดอะไรเราคิดคิดแล้วเราก็ถึงจะพูดนะคะ สิ่งที่เราพูดต้องมีมารยาทในการสื่อสารและมีคุณธรรม คือพูดด้วยความรู้สึกจริงใจนะคะ เวลาเราพูดโต้ตอบเนี่ยก็ต้องมีความฉลาดมีความรู้ แล้วก็มีไหวพริบมีวิจารณญาณคือฟัง รู้จักฟังมากอ่านมากเราก็จะพูดได้ดีแล้วก็เป็นเรื่องของการพูดในที่ประชุมชนนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกก็คือการสื่อสารในที่ประชุมนะพวกนี้เป็นเรื่องของการสื่อสาร ซึ่งเราจะเรียนต่อๆไปนะคะก็จนกระทั่งจบจะมีเรื่องของการเขียนรายงานรายงานเชิงวิชาการ การเขียนรายงานเชิงกิจธุระ กิจธุระก็คือเขียนเรื่องราวส่วนตัวอย่างเช่นซักถามอย่างเช่นนักเรียนนักเรียนจะลาครูไปไหนนะคือกิจธุระแต่ถ้าธุรกิจธุรกิจนี่มีเรื่องของการ ได้ผลได้กำไรเป็นเรื่องของการค้าขายกันนะ นั่นคือธุรกิจจดหมายธุรกิจ ส่วนการเขียนเรียงความก็เป็นเรื่องของ การใช้ภาษาในการเขียนซึ่งนักเรียนเขียนมาตั้งแต่ประถมแล้วค่ะ ทีนี้ การพัฒนาในการคิดนะ ก็จะมีในเรื่องของภาษาที่เราใช้สื่อสารในเวลาเราคิด แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะเราเดาไม่ได้ถ้าเขาไม่พูดมาเพราะฉะนั้น ภาษามันจะช่วยเป็นหนทางให้รู้ว่าเขาคิดอะไร นะแล้วก็ประเภทของความคิดมีคิดแบบมีเหตุผลกับไม่มีเหตุผล สิ่งที่จะส่งเสริมปัจจัยในการคิดก็อย่างเช่นสภาพแวดล้อมความรู้นะหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวรวมทั้งคนที่ เรา เราจะพูดด้วยเราต้องคิดก่อนว่าเราจะพูดอะไรให้เขาเข้าใจเรา มันก็เกี่ยวกับเรื่องของวัยเรื่องของเพศ ทิศทางของการคิดเดี๋ยวเรามาดูทีละตอนเลยละกัน ภาษากับการคิดนะคะบอกว่าการคิดเนี่ยเป็นกระบวนการทำงานของสมอง ได้เรียน พยายามซึมซับไปนะความรู้นะคะ จะได้อ่านน้อยลงคือความจริงแล้วเนี่ยถ้านักเรียนเรียนออนไซต์เนี่ยครูต้องให้จดแล้ว อย่างรุ่นพี่ๆเขาก็จดไปได้ครึ่งค่อนเล่มแล้วแต่เราเนี่ยฟังอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็ฟังให้เข้าใจนะไม่เข้าใจถาม ภาษากับการคิดก็คือ เขาบอกว่าการคิด มันคือกระบวนการทางสมอง ทีนี้เราเนี่ยชินไปกับความคิดแล้วเราไม่รู้ว่าในสมองเราเนี่ยมีขั้นตอนอย่างใดนะกว่าจะคิดออกมาได้นะ ทีนี้ การคิดในสมองก็คือเป็นการรวบรวมเอาข้อมูลความรอบรู้นะประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาทั้งเก่าทั้งใหม่นะแล้วก็คิดอย่างเป็นระบบในขั้นตอนของสมองนะ ก็คิดเพื่อที่จะหาคำตอบ ถ้าเขาถามเราเราก็คิดหาคำตอบนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือคิดทีละเรื่องถ้าคิดหลายๆเรื่องมันจะสับสน เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าผลของการคิดก็คือความคิด ผลของการผลของกระบวนการคิดเขาเรียกว่าความคิดนะ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็พูดง่ายๆว่า นักเรียนคิดอะไรครูไม่รู้ แต่ถ้านักเรียนใช้ภาษาพูดออกมาว่านักเรียนกำลังคิดอะไรนี่แหละคือการสื่อสาร ความคิดที่ออกมาเป็นภาษานะเขาก็บอกว่าความคิดของมนุษย์เนี่ยสามารถแสดงออกได้โดยใช้ภาษา ทีนี้อาจจะเป็นวัจนภาษาก็คือพูดหรือเขียนหรืออวัจนภาษาคือมีท่าทาง มีสัญลักษณ์มีเครื่องหมายต่างๆนะ ทีนี้ก็เรื่องของการสื่อสารเขาบอกว่า ภาษาเนี่ยเป็นเครื่องมือสื่อความคิดอย่างไรนะ ก็คือเอาภาษาเนี่ยมาเป็นการพูดหรือการเขียนที่เมื่อกี้ครูบอก ท่าทาง ติดต่อกันด้วยการพูดการเขียนด้วยท่าทางสัญลักษณ์นะคะ มนุษย์ติดต่อกันโดยใช้ภาษาเป็นสื่อ นะภาษาจึงเป็นเครื่องมือย้ำ ภาษาเป็นเครื่องมือในการรวบรวมประสบการณ์ ทั้งในเรื่องของความรู้ถ่ายทอดความคิดจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง ก็ใช้ภาษา ต่อไปนะภาษามีอิทธิพลต่อความคิด หรืออิทธิพลต่อภาษาได้อย่างไรนะ ภาษานี้จะช่วยกำหนดว่า เราจะคิดอย่างไรเช่น เรามองบุคคลนี้ น่าจะชื่อคนนี้สมมติว่าเรามีน้องเล็กๆเราจะตั้งชื่อให้น้องเนี่ยเราก็ดู ท่าทางบุคลิกวัน วันที่นักเรียนอ่านที่น้องเกิดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ใช้ความคิดอ้าวจะตั้งชื่อให้น้องอย่างไรดีอะไรเงี้ยชื่อเล่นๆ เพราะนั้นนี่ก็คือ ในเรื่องของกระบวนการคิดนะทีนี้ก็บอกว่านอกจากนี้มนุษย์ต้องการถ่ายทอดความต้องการของตัวเอง ออกมานะคะก็ด้วยการใช้คำพูดเป็นภาษา อยากถ่ายทอดความรู้สึกของเรา อยากให้ความเห็นของเรากับคนอื่นได้รับรู้นะเราก็ถ่ายทอดเป็นภาษา สามภาษาช่วยพัฒนาความคิดและความคิดช่วยพัฒนาภาษา ก็ง่ายๆเราอ่านมากมันก็พัฒนาความรู้ของเรานะ แล้วเราก็ได้เพิ่มความรู้ด้วยนำความรู้ที่เราได้มาเราก็ไปสื่อสารอีกกับคนหนึ่งก็คืออธิบายให้เขาฟังนะเพราะนั้นภาษาช่วยพัฒนาความคิดและความคิดก็ช่วยพัฒนาภาษา คือ ถ้าเขียนเป็นลูกศรก็คือลูกศร สองข้างนะไปด้วยกันชี้ไปด้วยกัน ต่อไปทิศทางของการคิด การคิดของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วความคิดมันไม่มีตัวตนใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเราจะรู้ว่าเขาคิดยังไงเราก็ต้องถือ ถือเอาภาษาเนี่ยมาเป็นสิ่งที่จะถ่ายทอดนะ สำหรับเรื่องนี้นักเรียนอาจจะรู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อคิดคิดภาษาภาษาความคิด ภาษาถ่ายทอดความคิด แต่ถ้านักเรียน ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคือนักเรียนจะใช้โดยไม่รู้ตัวนะเพราะนักเรียนคิดคิดตลอดทั้งวันน่ะตื่นขึ้นมานักเรียนก็ต้องใช้สมองคิดแล้ว แล้วนักเรียนก็ถ่ายทอดด้วยภาษานะ ทีนี้การคิดมีสองแบบที่เมื่อกี้ครูกล่าวข้างหน้าตอนต้นนะคือคิดแบบทางวัฒนะวัฒนะคือความเจริญนะคะ คำว่าวัฒนะวัฒนธรรมนะ วัฒนะแปลว่าความเจริญก็คิดคิดไปทางบวก นั่นเองนะคะ การคิดในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมส่วนรวมนะ ทำให้เกิดการพัฒนางอกงามไปในทิศทางที่มีคุณประโยชน์ต่อสังคมนะ เมื่อสังคมได้รับประโยชน์เราอยู่ในสังคมเราก็ได้รับผลประโยชน์ไปด้วยนะ เพราะนั้นคิดทางบวกก็คือคิดทางวัฒนะ คิดแบบที่สองนะคะก็คือคิดหายนะ ความเสื่อมนะคะก็คือเหมือนเหมือนกับเช่นคิด เห็นแก่ตัวเองนะคะคิดไปในทางที่เอาเปรียบผู้อื่นมันก็คือหายนะนั่นเองนะเพราะเห็นแก่ตัวเอาเปรียบผู้อื่นเนี่ยสังคมในกลุ่มชนนั้นก็จะไม่ได้ไปด้วยกันนะต่างคนต่างเอาตัวรอด มันก็เกิดความเดือดร้อนนะคะ เดือดร้อนแก่กลุ่มคนแก่ชุมชนแก่ตนเองนี่เขาบอกว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะและต่อมาอนาคตก็คือเสียหายเดือดร้อนต่อๆมา เพราะนั้นสรุปแล้วการคิดมีสองแบบคือคิดแบบทางวัฒนะคือความเจริญคิดบวกนั่นเองนะคะคิดแบบหายนะคือความเสื่อมหรือคิดในแง่ลบนั่นเอง ต่อไปประเภทของการคิดเขาก็บอกว่าคิดแบบสองประเภทก็คือแบบมีเหตุผลกับไม่มีเหตุผล คิดแบบมีเหตุมีผลก็คือใช้เหตุผล เป็นสิ่งที่ที่สำคัญก็คือหมายความว่าทุกคนอยู่ร่วมกันเนี่ยต้องมีเหตุและมีผล ไม่ใช่ ถ้าไม่มีเหตุผลก็คือเอาตามใจชอบนั่นเองนะคิดแบบอิสระตามใจฉัน สิ่งที่ฉันชอบก็คือเหตุผล ซึ่งความจริงแล้วถ้าอยู่ในสังคมส่วนรวมเนี่ย การคิดแบบไม่มีเหตุผลก็คือคิดแบบเข้าข้างตัวเองนะเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการคิดแบบมีเหตุผลเขาก็บอกว่า เป็นการคิดเพื่อหาข้อสรุปเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างสมเหตุสมผล แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงด้วยนะ เพราะฉะนั้นการผิดพลาดมันก็จะน้อยลง ส่วนคิดแบบไม่มีเหตุผล ก็คือ ไม่มีความเป็นจริงนะแล้วก็เกิดความผิดพลาดได้มาก ก็คือเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเองนั่นเอง ต่อไปอันนี้ก็ตัวอย่างคิดอย่างมีเหตุผลนะ เขาก็บอกตัวอย่างมาว่าข้าพเจ้าได้บริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ประสบภัยพิบัติ ในประเทศต่างๆเพราะต้องการช่วยชีวิตพวกเขา ต้องการให้เขามีความสุขคือในสังคมมีความสุขเราก็สุขไปด้วยนะเราไม่เดือดร้อน สมมติว่าถ้านักเรียนไม่ช่วยนักเรียนมีนะ มีของเยอะ นักเรียนเป็นคนที่มีมีทรัพย์มีเงินเดือนมีมีของเยอะแต่นักเรียนไม่ช่วย นานไปนานไปคนที่ขาดแคลนเนี่ยเขาก็จะคิด ในการขโมยใช่ไหมสังคมมันก็เดือดร้อน พอเขาขาดแคลนเขาก็คิดว่าเขาจะต้องเอาตัวรอดเขาจะต้องกินต้องมีชีวิตต้องมีอาหารที่จะกินเพราะนั้น สิ่งที่ตามมาก็คือมีขโมยมีโจรมีปล้นมีฆ่ากัน ทีนี้ถ้านักเรียนช่วยเขานักเรียนเป็นคนที่มีนะมี มีเรียกว่ามีเหลือล้นแล้วนักเรียนไปแบ่งเขาด้วยเขาก็มีความสุข ไม่เดือดร้อนสังคมไม่มีการจี้ปล้นฆ่ากันเราก็อยู่มีความสุขเราก็ไม่ถูกเขาปล้นเขาจี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นก็คือเหตุผล ทีนี้คิดอย่างไม่มีเหตุผลก็ตัวอย่างเช่น การที่ข้าพเจ้าบริจาคเงินช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ประสบภัย ในประเทศต่างๆเป็นเพราะว่าข้าพเจ้ามีอายุยืนน่ะนี่ไม่มีเหตุผลนะ พอคิดว่าช่วยเขาแล้วเราจะอายุยืนชาติหน้าเราจะไม่อดอยาก อันนี้ก็คือมันไม่ใช่ ไม่ใช่เหตุผลที่เป็นข้อเท็จจริงนะ ไม่ใช่ว่าช่วยเขาแล้วเราอายุยืนนะพิสูจน์ไม่ได้ ต่อไป การแสดงเหตุผลโดยใช้ภาษานะเขาบอกว่าการแสดงเหตุผลเนี่ยต้องประกอบด้วยสองอย่างคือ ข้อที่มาสนับสนุนนะแล้วก็ ใจความสำคัญคือข้อสรุป เหตุผลและนำไปสู่การสรุปนะ คือข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรและสรุปออกมาแล้วได้อย่างไร การใช้ภาษาเพื่อแสดงเหตุผล มีหลักในการเรียบเรียงอย่างไร ก็เราจะเชื่อมประโยคประโยคข้อความมันก็ต้องมีคำสันธานนะอย่างเช่นคำเพราะว่าเพราะฉะนั้น จึงฉะนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่นเนื่องจากอันนี้ก็คือสันธานนะเนื่องจากเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ปราศจากไขมันมีราคาย่อมเยาหาซื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงนิยมรับประทานอาหารประเภทปลา อันนี้คือเป็นเหตุและเป็นผล เหตุ เหตุก็คือปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนย่อยง่ายนะ เพราะฉะนั้นผลก็คือเรากินรับประทานอาหารที่มีเนื้อปลาเนี่ยมันจะช่วยในการย่อย หรือเนื่องด้วยเกิดอุบัติภัยอุทกภัยที่จังหวัดอยุธยามีชาวบ้านจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนยากไร้ที่อยู่ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจบริจาคเงินช่วยเหลือ ด้วยเหตุครั้งนี้อันนี้ก็เป็นเหตุและเป็นผลนะ เหตุคือชาวบ้านประสบภัยนะ ผลที่ตามมาคือฉันช่วยบริจาคเงิน สรุปผลนั่นเอง ต่อไปเรียบเรียงเนื้อความที่เป็นเหตุเป็นผลโดยไม่ต้องใช้สันธานอันนี้ก็เหมือนกับละคำสันธานไว้ในฐานที่เข้าใจนั่นเองนะ ยกยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้การจราจรติดขัดขอให้ตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ตรงนี้ ถ้าเราจะเติมสันธานนะฮะ เราจะเติมจากช่วงไหนนักเรียน ใครจะตอบได้ ช่วงนี้การจราจรติดขัด ขอให้ตำรวจจราจร ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเอาครูบอกคำสันธานคำว่าจึง หรืออาจจะใช้สองอันก็ได้ เนื่องจาก เนื่องจากกระจึงอะไรก็ได้ ใครจะตอบว่าควรจะเขียนช่วงจังหวะไหน ไม่มีใครตอบอย่างนั้นครูเรียกสสิชาพอดีสายตามองสสิชาสสิชาสีม่วงอะค่ะข้อแรก ช่วงนี้การจราจรติดขัดถ้าเราจะใส่ใส่คำสันธาน เราควรจะเติมช่วงไหนคำว่าเนื่องจากกับคำว่าจึง เติมตรงไหนคะ
เนื่องจากช่วงนี้การจราจรติดขัด จึงข้างหน้าช่วงค่ะ
จึงข้างหน้าช่วง เนื่องจากช่วงนี้การจราจรติดขัด แล้วจึงตรงไหน ให้ใส่สองคำเลย
จึงน่าจะอยู่หน้าขอค่ะ
เออถูกต้องนะจึงขอให้ตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถถูกต้องตรงกับใจครูนะคะทีนี้ต่อไปอันที่สองอุณหภูมิลดลงทำให้ดอกไม้บางชนิดบานเต็มที่อ้าวแล้วแต่เขาจะเอาสันธานตัวอะไรก็ได้ เรียกสัจจิชาหนูจะให้ใครตอบดีเอ่ย ปฏิมากรก็เป็นผู้ชายคนเดียวนะ ที่ยังไม่ได้เรียน หรือจะเรียกใครวลิศลา วันนี้เข้าหมดยกเว้นพิมพ์ใจกับณัฐลิสายังไม่เข้าสัจจิชาจะให้ใครตอบข้อที่สอง
เอาเออบุญญานุชก็ได้ค่ะ
อ๋อตรงใจคุยอีกแล้วอ่าคุณเดียนุชหนูจะใช้คำสันธานลงในช่วงตรงไหนคะ
ตรงที่บอกว่าจึงทำให้
หนูหนูอ่านไปเลย
ดอกไม้บางชนิด
หนูอ่านข้อความไปเลย
อุณหภูมิลดลงอุณหภูมิลดลงจึงทำให้ดอกไม้บางชนิดบานเต็มที่ค่ะ
อืม อ้าวถูกต้องต่อไปมาเรียนนุชครูขออีกคนหนึ่งการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ขออีกคนหนึ่งบุญญานุชเป็นคนเรียก
เอา
ชื่อ
ปรัชญาพรก็ได้ค่ะ
อ้าวปรัชญาพรปรัชญาพรปรัชญาพรอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
อ้าวเพื่อจะได้ไม่ง่วงไงเพราะเสียงครูเดี๋ยวจะหลับไปซะก่อนเช้าเช้าอากาศเย็นการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานช่วยลดภาวะโลกร้อนจะใช้สันธานตรงไหนดีเอ่ยจะใช้สันธานตัวไหน
เอ่อการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานจะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ
จะช่วย จะช่วยทำให้ทำให้ทำให้ลดภาวะโลกร้อนจะช่วยลดภาวะโลกร้อนจริงแล้วจะก็โอเคนะครับ คือบางทีเนี่ยคำสันธานมันไม่มีคำว่าจึงคำว่าด้วยเหตุที่อะไรเนี่ยก่อนนะถ้าในกรณีไม่ใช้จะการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานช่วยให้ลดภาวะโลกร้อนได้เนี่ยเห็นไหมความจริงแล้วบางทีมันไม่เหมือนกับคำสันธานจะก็ได้ช่วยช่วยทำให้ลดภาวะโลกร้อนก็ได้นะเพราะฉะนั้นบางทีคำสันธานเนี่ยมันไม่ตายตัวสำหรับบางประโยคเนื่องจากว่าพอพอพูดแล้วมันมันไม่สละสลวยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอย่างนี้การปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานจะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้หรือไม่ก็การปิดไฟดวงที่ไม่ใช้งานทำให้ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้โอเคค่ะต่อไปนะลูกจะได้ไม่ง่วงไงคะต่อไปปัจจัยแป๊บนึงมันไม่ขึ้นนพมาศนพมาศทำไมคะอยากตอบเหรอนพมาศมาแล้วไงปัจจัยที่ส่งเสริมการคิดนะเขาบอกว่าแม้การคิดจะเป็นกระบวนการทางสมองแต่ก็เกี่ยวเกี่ยว
ครูคะเรียกหนูทำไมคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ครูเรียกหนูหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้มันมีชื่อหนูไงครูก็เลยนึกว่าหนูครูอาจจะไปคลิกดูคลิกดูแล้วพอดีเจอชื่อหนูชื่อนพมาศก็เลยนึกว่านพมาศมาแจ้งครูว่ามาแล้วครูก็เลยบอกมาแล้วนี่คะทำนองว่าอย่างนั้นแล้วทำไมเขียนส่งมาอีกอย่างนี้ไง
โอเค
ต่อไปปัจจัยช่วยส่งเสริมการคิดเขาก็บอกว่าการคิดมันเป็นการทำทำงานของสมองแต่จริงแล้วมันเชื่อมโยงกับจิตใจร่างกายนะแล้วก็สภาพแวดล้อมการคิดจะมีผลหรือไม่มันขึ้นอยู่กับความรู้เพราะนั้นถ้านักเรียนมีความรู้ความคิดของนักเรียนก็เป็นคือผู้ที่มีความรู้คิดแบบมีความรู้กับเนี่ยเขาบอกว่าเวลาคนพูดเนี่ยฉลาดหรือไม่ฉลาดดูจากคำพูดของคนเพราะฉะนั้นคนที่คนที่มีความรู้มากเวลาเราฟังเนี่ยเรารู้เลยว่าเขามีความรู้จากภาษาที่เขาพูดเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะนิ่งไปสองอ่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองอันนี้ก็หมายความว่าคนพูดมาก เนี่ยอาจจะเสียเปรียบแต่คนที่พูดน้อยเนี่ยจะได้เปรียบ นิ่งไปสองไพเบี้ยอ่ะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง ตำลึงทองก็คือหน่วยจำนวนเงินมันมากกว่า สองไพเบี้ยนะ อ่าต่อไปเขาบอกว่า ปัจจัยส่งเสริมความคิดก็คือต้องมีความรู้คือคนจะพูดต้องมีความรู้ รู้จักใช้ภาษาคือข้อที่สองนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สิ่งแวดล้อมด้วยนะสองสี่สิ่งนี้ ก็เป็นปัจจัยช่วยส่งเสริมในการคิด อันนี้มาดูความรู้ก็คือถ้าคนเราหมั่นศึกษาหาความรู้ความรู้นี่ได้จากไหนได้จากการอ่านจากการฟังนะ ความรู้ได้จากการอ่านจากการฟังถ้ารู้มากเราก็พูดได้เก่งเป็นคนที่พูดมากอย่างเช่นโน้ตอุดมแต้พานิชเนี่ย เขาเป็นคนที่ฟังมากอ่านมากนะ อันที่สองทักษะในการใช้ภาษา บอกว่าผู้ที่มีทักษะในการใช้ภาษาดีคือเลือกเลือกรู้จักคำมาเขียนมาพูดเนี่ยอย่างเช่นคนที่เขาชอบพูดคำคมเนี่ย ทำให้เรารู้สึกเออเท่จังเลยมีคำคมในการพูด ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องการฟังเขามากมันเหมือนเป็นการชักชวนโน้มน้าวใจให้เราชอบฟังที่เขาพูดนะ ทำไมเราชอบฟังโน้ตอุดมนะ ทำไมเราชอบฟังนักพูดเพราะว่าเขาพูดแล้วสนุกไง สามนะคะสภาพร่างกายต้องมีจิตใจที่แข็งแรงนะคือร่างกายแข็งแรงจิตใจก็เข้มแข็ง อันนี้เขาเรียกว่าสมรรถภาพในการ ในร่างกายในการคิดในการพูด อันที่สามนะคะต่อไปสภาพแวดล้อมก็อยู่ในสภาพที่หมายความว่าเวลาเราจะพูดคุยกันมันจะต้องเงียบ ไม่มีคนพลุกพล่านเพราะว่าผู้ส่งสารกับผู้รับสารจะได้มีสมาธิในการฟัง ถ้าเสียงดังก็ฟังไม่ได้ อุปสรรคในการคิดคืออคติ อคติคือพูดง่ายๆว่า คิดไม่ดีกับเขาก่อนนะหรือมีความลำเอียงเนี่ยตอนนี้ อุปสรรคในการสื่อสารของครูเริ่ม เริ่มจะมีแล้วค่ะเสียงน้ำแข็งปั่น ข้างโรงเรียน อันนี้สองการเร่งรัดอ่าสมมติว่าครูบอกว่าตอบเร็วๆเวลาจะหมดแล้วนักเรียนทำข้อสอบ นักเรียนก็เหมือนกับใครมากดดันให้นักเรียนก็คิดไม่ออกใช่ไหมคิดเลขอ้าวเวลาจะหมดแล้วนะเหลืออีกหนึ่งวินาทียังไม่ส่งเลยเนี่ยคือความเร่งรัด มันก็ทำให้การคิด สับสนแล้วเราก็เครียดนะคะความจำเจซ้ำซาก มันก็เบื่อนะฮะเกิดจากความเบื่อเลย อคติคือลำเอียงนะลำเอียงเพราะว่าเราไม่ได้ชอบเขา เร่งรัดนี่ก็คือใช้เวลาไตร่ตรองน้อยลงนะ มันมัน เหมือนกับว่าทำให้เรามีเวลาเครียด มากขึ้น เราคิดไม่ละเอียดมากขึ้นนะจำเจก็คือซ้ำซากเบื่อหน่ายน่าเบื่อหน่าย ก็เป็นอันว่าณวันนี้ก็ อธิบายในเรื่องของการสื่อสารย่อๆเกี่ยวกับ ความคิดกับการสื่อสารไปด้วย คนที่ ไม่มาจริงๆคือพิมพ์ใจใช่ไหมคะ กับณัฐริสา อืมจริง ณัฐริสากับพิมพ์ใจ ค่ะเป็นทั้งคู่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะก็มันเรื่องเบาๆแต่ว่า เสียดายว่าปีนี้เราไม่มีสมุดที่จะจดเป็นเล่มเป็นเป็นอันเลยเพราะครูไม่ได้บอกให้จดตั้งแต่แรกใช่ป่ะ พอจดก็ในห้องเรียนเนี่ยก็เสียเวลา แต่ว่า นักเรียนที่ มีไหวพริบนะจด short note เขาเรียกว่า short note เองเวลาครูอธิบายก็ short note ไปหรือข้อความสำคัญอะไรเงี้ยอย่างเวลาส่งคลิปไปก็นักเรียนก็ดูซ้ำแล้วกัน วันนี้เรื่องเบาๆสมองค่ะ อ่าแล้วก็แจ้งวันนี้นะที่โรงเรียนเดี๋ยวตอนบ่ายโมงบ่ายสองโมงก็จะมีฉีดฆ่าซื้อฆ่าเชื้ออีก พรุ่งนี้เรามาก็พยายาม ปิดปากด้วยนะนักเรียนทราบใช่ไหมคะว่า มีพี่ม หกอ่ะ ช่วงนี้พี่ม หก สิบสี่วันนะเขาจะออนไลน์ทุกคนเลย หกทับหนึ่งทับสองนะ เพราะว่ามีพี่เขาหกทับหนึ่งเออหกทับสองนี่ที่ติด เขาไปต่างจังหวัดมา แล้วก็เมื่อกี้ครูก็ไป เค ที เค ที เอ เอ ที เค สิ เอ ที เค เมื่อกี้ครูก็ไปตรวจคัดกรองมาเหมือนกัน มันแสบจมูกไม่หายเลย ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็พยายามรักษาตัว ปิดปากตลอดปิดจมูกตลอด เชื้อมันมาได้ง่ายๆนักเรียน ถ้านักเรียนไม่ระวังตัวมันมาเมื่อไหร่คือมาแล้วเดือดร้อนอ่ะพอเราเป็นแล้วเดือดร้อน นี่ครูกำลังติดต่ออาคเนนะเขาเงียบไปเลย เพราะที่แถวบ้านเขาญาติเขาติด บอกให้บอกข่าวมาด้วยเขาก็เงียบไปครูก็เลยส่งข่าวต่อ พรุ่งนี้ก็รักษาตัวเองสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวไปเที่ยวปีใหม่ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ครูก็แค่นี้นะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกัน